สวัสดีครับวันนี้มาเดินทางมาจอดถึงนะครับบิ๊กซีจังหวัดเลย มาแล้วมาแล้วน้ำปลาร้ามาแล้ว รถขายน้ำปลาร้ามาแล้ว โอ้เลยอยู่กลางเมืองเลยครับบิ๊กซีเลยครับ ปัญหาคือว่าสิลงเวทีใส่ ลงลานจอดรถวะ คันแรกมาแล้วครับรถตัวลำโพงครับ ฮะบนสยันซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ตำกระเทย อีกคันหนึ่งหอดใส่แล้วเนาะ ตอนนี้ที่นั่งกำลังเดินทางมาครับ อีกคันหนึ่งมานำกันบ่ ฮะ หัว คือบ่อยู่เอา
เป็นว่าสิบบาทตั้งประมาณ
ใช่อยู่บ่ยากดอก จะมีเงินเปลี่ยนบ่ยากดอกแบต
มีอยู่
มันใส่สองลูกบ่
สองลูก
ลูกละสองพันกว่าบาท
เงา
เบิดห้าพัน หกพัน
โอ้ตาย
เทิร์นในดอกเจ็ดพันโอ้ไอ้โทนคือนั่นในดอกพันหนึ่ง
โอ้เป็นว่าคนตีไปหน่วยละสี่ร้อย
ก็ห้าร้อย
สี่ร้อยห้าร้อย
กระบะห้าร้อยลูกยาวมึงสิบ่ได้บ่
ไปกันลูกเงาคุยกัน
เบิ่งที่จอดส่งไหนเอา ได้สิวิ ถ้ามันรถจอดได้ล่ะมันโอเคมันวิดเบิด
จอดก็ต้องจอดให้มันคิดตรงนี้เลย
นี่ อ่ามันสิเปิดทางไหนนี่ เปิดบางทีบ่
แม่น
ตัวนี้เป็นขั้นทางไหนฝั่งไหนนี่
ฟัง
ฝั่งซ้าย
เปิดแล้วสิ
ดีแล้วล่ะอยู่อ่ามันมีหลังคายืน
แม่น
เบิดอยู่ ที่ก็ต้องตั้งพี่เด้
แม่นตั้งชิดเลย
เออแล้วก็ไปตั้งคุณ เอาไอ้ป้ายยังมันออกไง ยาวโอ้กว้างอยู่หรอกเว้ยรถมันก็อยู่ประมาณนี้เนาะ ไปที่ สามสิบเมตรอยู่ป่ะ บ่ ยาสิกาเบิ่งก็ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ได้ประมาณสามเมตร โอ้โหงานแรกก็ ลงพื้นปูนนะครับสบายครับจะสิลงจังไหน ลงในเบิด <laughs> ไม่จะลานจอดรถหลังคา เอา วงอื่นเขาลงได้ อันนี้ก็ต้องลงได้ ตัวอาจจะจัดได้บ่เต็มที่อ่ะ
อะไรก็อย่างแล้วเป็นรถเวทีเนาะ
ขนาดนั้นมาเปลี่ยนแบต มาแล้วครับมาแล้วบิ๊กซีเลยงานแรกแหกมาน งานแรกก็เจิมซะแล้ว เตรียมสถานที่ครับแคบ นิดๆ ทำความเร็วไหนแล้วรถสิบสองล้อเนาะมันมันมาโยนเนาะ โยนบ่ โยนบ่
งานเหนือโยม
โยนท้ายบ่
โอ้ยโดดด้วยกันได้ป่ะโจร เออ
มันสิบ่ใครก็หกล้ออยู่บ่
อันนี้ เป็นของโลก
โอเคได้ยีดอกได้ยีดอก อ่ะ จังพอกันคลิปต่อไปครับ เดินทางมาฮอดจอดถึงแล้วครับหนึ่งคัน จากทั้งหมดจังไรเศร้าอยู่บ่ เศร้ากว่าอ่ะ รอติดตามครับผม